เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสอนเล่นเกม wrestling Revolution นะครับแต่ถ้าเรียกง่ายๆนะ เกมมวยปล้ำ 2D นะครับ ก็เกมนี้นะครับ เป็นเกมค่าย MD อีกแล้ว แต่เกมนี้นะครับ ผมสามารถสอนทุกคนเล่นได้นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมาบอกว่าเราจะทำอะไรได้บ้างกับเกมนี้นะครับ อย่างแรกผมเข้ามาที่ Option นะครับ ก็จะมีปรับการ control ได้นะครับ ว่าเราอยาก control แบบไหนนะ ก็มีทั้ง touch screen AI แล้วก็แบบ Revolution อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ผมเลือกอันนี้ดีที่สุดนะครับ AI น่าจะเป็นให้ AI เล่นเองนะ เออ ดีเหมือนกัน ครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ย เลือก control team อะไรได้ด้วยนะครับ เออ ดีเนาะนะครับ แล้วก็มีโอ้ game speed อะไรพวกนี้ คืออันเนี้ยเป็นเกมที่น่าจะมีการตั้งค่าเยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับเกมค่ายนี้นะ แล้วก็อัปเกรดเหมือนทุกๆเกมในค่ายนี้นะครับ คือเราต้องเสียตังค์ อุ๊ย อันนี้แพงนะ 4.99 เลยเหรอ ผมไม่รู้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งของ School Days เลยนะ แบบแพงกว่านะครับ ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เล่นปกตินี่แหละ Play นะครับ พอมาที่ Play ปุ๊บ มันจะมี Training กับ Career นะครับ X Button อันนั้นคิดว่าน่าจะเป็นการปรับแต่ง ผมเดาเอานะ ปรับแต่งมวยปล้ำนักมวยปล้ำของเราเองอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเราต้องซื้อเกมเขาก่อน โอเค อันแรกนะครับเป็น Training Training เนี่ยมันน่าจะแบ่งเป็นโหมด ผมคิดว่านะ เพราะว่าผมลองไปเล่นดูแล้วนะครับ แต่ละอันแทนแต่ละโหมดนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เวลากดมา 5 6 เนี่ยไม่เหมือนกันสักครั้งเลยนะครับ ก็ตัวละครเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับ สนใจที่ว่าแต่ละอันเนี่ยแทนแต่ละโหมด ผมว่ามี 12 โหมดการเล่นทุกคน คิดว่าแบบนั้นนะครับ แล้วก็นั่นแหละ ก็ลองไปดูกันนะครับ แล้วก็ถอยหลังออกมา โหมดที่ผมคิดว่าถ้ายังเล่นไม่เป็นน่ะ แนะนำเล่นอันนี้ครับ Training ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกที่ 11 นะครับ ดีที่สุด 12 เนี่ยไม่แนะนำนะครับ เพราะ 12 มันเป็นการที่เอาไว้สำหรับแบบเฉพาะหนีเฉยๆนะครับ เล่นให้หนีทุกคน ไม่ได้เน้นสู้นะครับ ใครหนีได้คือชนะนะครับ จากกรงใหญ่ๆอ่ะ แต่อันเนี้ยเล่นมวยปล้ำปกติ เลือกอันนี้ 11 ครับ เลือกไปเลย แล้วก็มันจะมีให้เลือกใครก็ได้นะครับ ผมอยากเลือกไอ้ตัวดำๆเนี่ย โอเคครับ ก็เลือกไปเนาะ one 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 นะครับ ก็คือ 1 ต่อ 1 นะครับ ก็ถือขวดเหล้าทำไมเนี่ย เอาทิ้งนะครับ ก็นี่คือตัวที่เราได้เล่นนะครับ ก็นี่คือกรรมการนะครับ ใส่ชุดอย่างกับกรรมการฟุตบอลนะ หรือเปล่า ไม่สิ กรรมการฟุตบอลใส่เสื้อสีปะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นกรรมการมวยปล้ำก็ใส่ชุดนี้ถูกแล้วนะครับ อันนี้คือคู่แข่งของเรานะ ก็สีขาวนะครับ ผมเป็นสีดำนะ โอเค ก็เริ่มการแข่งขันนะครับ ก็นี่คือการทดลอง อย่างแรกครับกด R เป็นการวิ่งคือสไตล์เดียวของค่ายนี้เลย กด G การล็อกนะครับ A ยุกขึ้นมา แล้วก็คว่ำนะครับ แล้วทำไมผมล้มอ่ะ เอาละโดนล็อกนะครับ ทีนี้กดอะไรก็ได้นะครับ เวลาโดนล็อก อันนี้คือกด A นะครับ เวลาเราจับได้แล้วก็กด G ขึ้นมาเดี๋ยวกด G ขึ้นมา ผมอะไรเนี่ย ดันถูกดันเหรอ โอเค เรากด R แล้วกด A นะครับ เป็นการวิ่งเข้าไปทับนะครับ ก็อันเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทรงมาไม่ค่อยดีนะครับ มันปีนเชือกมันจะกระโดดทับเรารีบหนีครับ แล้วเราวิ่งไปทับใส่ครับโอเคกด A เข้าไว้ครับ แล้วก็มันก็ล้มแล้ว แล้วเราก็เอาเท้ากระทืบแบบกด A นะครับ กด A ครับ แล้วก็กด G กด A ยกขึ้นมา ไม่ได้ เอาทุ่มได้อีกครับ ล็อกไว้เลยครับ กด A ล็อกไว้ ก็กด G ครับ ก็ผมถ้าเราอยากจะเหวี่ยงนะ กดให้เขาลุกมาก่อน เขาไม่ลุกนะครับ เอาให้เขาลุกมา กด G แล้วกด โอ้ไม่ได้ กด G ครับ โอ้ไม่ใช่ละ อันนี้คือเสียเปรียบครับ เสียเปรียบ เสียเปรียบ เสียเปรียบมาก เสียเปรียบมาก โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว เกมนี้เลือดเป็นเลือดนะครับ อ๋อ อ๋อ ลุกขึ้นมาก่อน ลุกขึ้นมาก่อน ก็มีเวลาอยู่ประมาณ 10 นาทีหรือเปล่าตามหลักอ่ะ นี่ผ่านไป 2 นาทีคิดว่านะครับ ก็มันจะปีนเชือกปะ เดี๋ยวก่อนนะครับ กด G นะ เดี๋ยว เดี๋ยว คือเกมมันไม่ได้เปรียบนะครับ กด G แล้วกด G ลากไปซ้ายหรือขวาก็ได้ มันจะเป็นการโยนไปที่เชือกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู คือทำไมลงอ่ะ ลงทำไมอ่ะ สู้ไม่ได้เหรอ ไม่อยากสู้เหรอ ขึ้นมา แล้วเหวี่ยงไปแบบนี้นะครับ แล้วกด A ครับ ต้องโดนด้วยนะ A แล้วมันจะล้มลงไป อันนี้คือไม่โดนนะครับ ผิดพลาดทางเทคนิค นี่คือท่าใหญ่นะครับ เดี๋ยวผม เอา โดน เคลี้ยงเมื่อกี้ วิธีการนะครับ คือขึ้นเชือกครับ ขึ้นเชือก รอมัน นี่ เอา ไม่ใช่ละ ผิดด้าน ผิดด้านนะครับ ผิด <laughs> ทางเทคนิคเล็กน้อย เอาละ มันล้มครับ ขึ้นเชือกครับ ขึ้นเชือกแล้วรอครับ รอมันขึ้นมาก่อน กด โอ้ ไม่ใช่ละ เรามีโอกาสโดน เอาเขาจับลงมาได้นะ ต้องระวังด้วยนะครับ อุ้ย โดน เอาละ ลุกขึ้นมาก่อน ลุกขึ้นมาก่อน โดนขา ขา เวลากดกรณีเนี้ย กดทุกปุ่มเลยนะครับ กดทุกปุ่มที่เป็นไปได้ มันจะหลุดนะครับ โอเค ออกมาก่อน กด G G แล้วทุ่มได้ไหม G ทุ่ม เอา ล้มเหมือนกัน ผมจะขึ้นเชือกให้ดู และ A ลงมา นี่ครับ มันจะเป็นการทับนะ ทับแบบกระโดดเข้าใส่อะนะครับ ตามหลักมวยปล้ำนะ A ชกกางเกงใน ล้มลงไปแล้ว ก็ 2D ผมคิดว่าเป็นเวอร์ชั่นที่เล่นง่ายที่สุดแล้ว และสนุกที่สุดในเกมมวยปล้ำแต่ละเกมนะครับสำหรับผมนะ ผมชอบ 2D มากกว่านะครับ มาเล่นง่าย นี่ครับ ต่อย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 หน้าเลยครับ ต่อยไปเรื่อยๆ แต่ต่อยได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็หลุดนะครับ อันนี้ต่อยได้นานแปลกๆว่ะ ก็เดี๋ยวปิดชีพยังไงเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ตอนนี้เราต่อยไปก่อน พยายามเน้นให้หลอดสีเหลืองของเขาเนี่ยมันหมดนะครับ จะดีมาก ยิ่งหลอดสีเหลืองเขาน้อยอ่ะผมคิดว่านะ เรามีโอกาสที่จะล็อกเขาได้นานแบบครบจำนวนถึง3นะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องซุดอะต้องซุดจริงๆอ่ะนะครับ เขาเริ่มซุดละเขาเริ่มซุดละทุกคนมันเขาเริ่มล้มละ ไปครับไปครับ กดทียังไม่ได้ครับ ต้องรอแบบเอาอันนี้โดนล็อก แย่แล้วครับ โดนล็อกแล้วกดอะไรก็ได้นะ ก็มีเวลาเหลืออีก5นาทีสุดท้ายครับ 5นาทีสุดท้ายในการแข่ง กดทีครับ เป็นการล็อกไว้ 1ครับ ต้องถึง3นะ ถ้าไม่ถึง3ก็ยังไม่ชนะนะครับ ก็ถ้าเราเป็นโดนกดเนี่ย ก็พยายามอย่าให้เขากดถึง3นะครับ ก็พยายามดิ้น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 ไว้นะก็หลุดเองนะครับ โอเค แต่อยู่ที่ความแข็งแกร่งและเลือดที่เรามีนะ ถ้าเลือดเรามีเยอะเนี่ย โอกาสก็ดีกว่านะครับ หลอดเหลืองก็สำคัญเหมือนกัน มันมีหลายปัจจัยนะครับ บอกเลย นี่คือผมล้มละ ก็ลุกขึ้นมาก่อน ลุกขึ้นมาก่อนไอกรณีอย่างเงี้ย เรามีโอกาสกระดูกหักนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้เขานับนะ ถ้ากระดูกหักขึ้นมานี่คือเราก็แพ้นะครับ คือกดอะไรให้ได้ให้เราเขาปวดหลังเหรอ ลุกลุกลุกจะแย่แล้ว ล็อกไว้แล้วเอซ้ำแล้วก็ไปกระโดดซ้ำทับ และทีเลยครับ ทีเลย เขานอนแล้วเขาสลบแล้ว กรรมการมานับ 1 2 ยังไม่ได้ครับ เอาอันนี้โดนละโดนละ1แล้วเหรอ โอเคลุกขึ้นมา เราต้องเป็นฝ่ายล็อก กระทืบซ้ำไว้ก่อน กระทืบซ้ำไว้ก่อน เตะ ล็อก ล็อกไว้ เดี๋ยวจับมา ยังไม่จับก็ได้ จับ ยังไม่จับครับ ทีเอ้ยศอกศอก อันนี้โดนเท้า โดนเท้าครับ ไม่ได้ ล็อกแล้วกด P ก็ได้นะ ล็อกแล้ว P ครับ จะเป็นการทำอย่างนี้ ใช้ท่าอันนี้ผมโดนบ้างละ โอเค วิ่งวิ่งวิ่งออกไปก่อน เลือดหน้าไปเลือดแล้ว เฮ้ย เกมนี้รุนแรงมากเลยเนี่ย ลุกขึ้นมา โอเคครับ กดที ล็อกล็อกกรรมการรีบมานับเร็ว กรรมการไม่นับ กรรมการเดินช้ามาก แต่ว่ากฎมันมีอยู่ว่าห้ามล็อกตรงติดเชือกนะครับ ถ้าติดเชือกแล้วล็อกเนี่ยกรรมการจะเอาเราออกนะ เอาออกหมายถึงว่าเอาเราออกจากตรงนั้นนะครับ คือเขาจะไม่นับนะครับ 1 2ไหม 3ยังครับ เฮ้ยไอคนนี้อึดมาก บางคนไม่อึดขนาดนี้นะครับ ไอคนนี้มันอึด เออเออเออที กรรมการช้ามาก 1โอ้ยังไม่หลุดครับ เอาแล้ว เอาแล้ว1นาทีสุดท้ายหรือเปล่า2นาที2นาทีครับ2นาทีกว่า ก็ รีบยกขึ้นมาก่อนแล้วทุ่ม ล็อกไว้ จนกระดูกหักไหมกระดูกหักไหม ยิ่งเราล็อกนะครับโอกาสก็คือถ้าหลอดเหลืองหมดเนี่ยจะดีมาก เนี่ยครับหลอดเหลืองเขาหมดแล้วนะครับ เนี่ยคือเขาจะเหนื่อยนะครับเขาแทบจะไม่มีแรงสู้กับเราเลย คือหลอดเราเยอะกว่านะครับ ก็ได้เปรียบละ เงินอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่สำคัญกับเกมนี้เลยใส่มาทำไมก็ไม่รู้นะครับถุงเงินเนี่ย อาวุธก็ไม่สำคัญนะครับไม่จำเป็นต้องไปหยิบ นะครับก็ มันจะมีบางโหมดที่ใช้อาวุธได้แหละแต่แนะนำว่าอย่าไปใช้เลยครับครับเขาสลบไปแล้วกดที1 2 3ยังครับ ยังไม่3อีก กรรมการไม่นับ3ครับ คือยังไง ครับอีก1นาทีสุดท้ายกรรมการออกไปจากหน้าสนามทำไม1 2 3โอ้ยกรรมการอ่ะถ้ากรรมการอยู่ข้างในตั้งแต่แรกกรรมการนับไปแล้วบอกเลย ว่าผมชนะไปแล้วทุกคนจริงๆนะ กรรมการเขาโอ้ย วิ่งติดเชือก สภาพโซมไปหมดแล้วเอาโดน ล็อก กดอะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ หลุดครับ โอเคล็อกขึ้นมาก่อนจับแล้วโยนทุ่ม อีก10วิ10วิ10วิเอาไม่น่ารอดแล้วแหละ10วินี้ผมคิดว่าเสมอ ช็อกเลยครับ โดนล็อกกระดูกหักนะครับ แพ้เลยนะครับ โอ้ย โอกาสมันจะชนะอยู่แล้วทุกคน โอเคครับเราไม่ต้องมาสนโหมดนี้ละเราไปดูโหมดต่อไป โหมดต่อไปนะครับ ก็คือโหมดอันนี้นะกด play ไปก่อน แล้วก็ clear เนี่ยนะครับอันที่3เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับทีนี้เนี่ยอันนี้คือ continue คือผมเล่นไว้นะจริงๆตอนแรกมันจะไม่มีนะครับ มันจะมี start waiting นะครับแล้วก็ start booking start booking คืออะไรวะ start booking น่าจะเป็นเริ่มใหม่ทุกอย่างเริ่มเซตใหม่ปะ start waiting นี่คือ ก็เริ่มใหม่เหมือนกัน ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็ผมจะเล่นต่อจากที่ผมเล่นไว้เลยนะ ก็ผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ก็มันเริ่มมา มันก็จะเริ่มตั้งแต่อันแรกที่เราได้แข่งนะครับ คืออันนี้ปะ อันนี้คือแมตช์แรกของเรานะครับ แข่งกับไอคนนี้นะครับ ก็แมตช์ต่อไปของเราคือ โอเค นี่คือตัวเรานะ ตัวเราที่เลือก คือ IVS และอะไรเอ่ยเนี่ย ข้างบนนี้จะกลายเป็นตัวเรานะครับ แต่ไอรูปทีวีเนี่ย เมื่อเรากดไปปุ๊บ คือจะเป็นตัวที่เราจะได้แข่งกับคนนี้นะครับ สีแดงคือแพ้แมตช์นี้นะครับ เป็นแมตช์ที่เราแพ้ไป สีเขียวคือแมตช์ที่เราชนะ ก็ผมชนะมา 3 แมตช์แล้วนะครับ แพ้ไปแมตช์เดียว โอเค ก็จะมาสาธิตวิธีเล่นให้ดูนะครับ Training คืออะไร Training คือการฝึกนะครับ ก็กดแนะนำว่าทุกๆแมตช์ก่อนหมดแมตช์ก่อนเล่นเนี่ย มาฝึก ฝึกได้ทั้งหมดกี่อย่างเนี่ย 1 2 3 4 5 6 6 อย่างที่เราฝึกได้ อันนี้คืออะไรวะ ไม่แน่ใจนะครับ กด auto เมทอันนี้ได้ด้วยเหรอ skill สมมุติว่า skill นะครับ วิธีก็คือ กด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 ย้ำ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 แบบนี้ครับ กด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 ยิ่งมีแรงกดยิ่งดีนะ กดให้เยอะๆครับ กดเยอะๆกดเยอะๆ ไม่ถึงครับ ได้แค่2โอเคครับ ก็ฝึกอะไรไม่รู้เมื่อกี้ไป ก็กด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 ตามแรง ทำไมไม่มีแรงวะ เหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ตัวละครเราน่าจะเหนื่อยนะครับ มันฝึกได้ไม่ค่อยเต็มที่เลยอะถ้าจะเหนื่อยนะ เราจะฝึกเรื่องค่าของอันนี้ดูบ้างครับ strength ความแข็งแรงนะ เนี่ยมันเหมือนมันเหนื่อยแล้วมันมีผลกับการแข่งด้วยนะครับ ถ้าเราฝึกเยอะๆเนี่ยเหมือนว่าเราไปแข่งแล้วเลือดเราจะน้อยนะเฮ้ยอันนี้ได้เยอะว่ะ อัพไป3เวล 80% แล้วครับ ความแข็งแกร่งความ strength ของผม 80% แล้วนะ แล้วก็ stamina ผมอยากอัพ ก็กดกดกดไปครับ กดเร็วๆ กดเร็วๆ กดเร็วๆครับ ต้องเน้นกดเร็วๆนะ กดเร็วๆครับ กดไปเรื่อยๆ ถึง2ถึง2ก็อัพไป2นะครับ เป็น 67% โอเค พอละ เดี๋ยวเหนื่อย เอามันไม่ได้แล้วด้วยนะ ไม่ training แล้วนะครับ คือกดไป training รอบปุ๊บ มันบอกว่า training ต่ออาทิตย์หน้านะครับ หมายความว่าแรงเราหมดแล้วนั่นเองนะครับ ก็ไปเลย หมายความว่าแรงมันหมด เอ้า ไม่อยู่ในสังเวียนเลยเหรอ นั่นน่ะ เห็นไหมครับ ผลเสียของการฝึก 0นะครับ ไม่มีพลังเลยนะครับ คือไม่มีแรงจะสู้เลยอะเลือดไม่มีนะครับ ข้อเสียของการฝึกมันอยู่ที่ตรงนี้ แล้วคือผมต้องสู้กับไอ้กางเกงในขาวนั่นนะครับ ผมจำหน้ามันได้ ใครเป็นพวกเราอะไรเปล่าวะ หรือว่าสู้ได้ทุกคนวะ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นทีมเรา น่าจะสู้ได้ทุกคนนะ ลองดู เดี๋ยวก่อน ผมเป็นไอตัวตลกนะครับ มัน เกมมันเดือดมากอะ ทุกคนมันชุลมุนมั่วไปหมด ไอ้นี่ก็น่าจะต่อยได้คิดว่าไม่นับครับ ต่อยได้หมดทุกคนแหละ ไอ้กางเกงในขาวนั่นน่ะ ผมเห็นคนแรกเลย เดี๋ยวก่อน ไอ้กางเกงในขาว โอ้พอมาเล่นจริงๆเนี่ยเล่นยากนะครับ ยากกว่าตอนผมไปซ้อมเมื่อกี้นะ มันติดเชือกด้วยนะครับ แล้วแต่แมตช์นะครับว่ามันจะสุ่มว่าเราจะได้เล่นแมตช์อะไร มันเป็นตามตารางแหละ ผมอ่านไม่ออกเฉยๆว่ามันจะได้เล่นอะไรนะครับ ก็ ผมไม่มีโอกาสสู้เลยอะคือล้ม ล้มแบบเหนื่อยเลยนะครับ ฝึกเมื่อกี้ ก็เกมมันก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก มันเหลือ1นาทีกว่าละ เดี๋ยวจบอันนี้ก็จะจบคลิปแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเข้าใจว่า เอ้ย ชิบหายละ โดนล็อก อย่างนี้เลยเหรอ โดนล็อกครั้งเดียวคือ แพ้เลย คือผมเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วไง มันก็เลยยากนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปเล่นดูนะครับ เกมนี้สนุกมากนะครับ สนุกที่สุดในเกมมวยปล้ำละ นะครับ ถ้าแพ้ก็เกิดอะไรขึ้นก็คือแพ้นะครับ ก็เดินออกไปเลยนะครับ ไม่มีอะไร ช่างมันนะครับ ก็ตอนนี้นะ มันก็มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ ถ้าเราชนะเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้น เลเวล เปอร์เซ็นต์เลเวลของไอ้พวกนี้ป่ะ อันเนี้ยแพ้ไม่ค่อยดี ลดนะครับ แล้วก็ ไม่รู้นะเมื่อกี้เห็นมันนับ1ที่ตัวเรา ผมอาจจะไม่ควรออกก็ได้ ผมไม่มั่นใจนะครับ ผมเดินออกมาแล้ว อันนี้คือฝ่ายที่ชนะเนี่ย เลเวลก็จะขึ้นนะครับ คิดว่าเป็นแบบนั้น โอเค ก็เกมนี้นะครับ จะมีเรื่องของค่าเงินเดือนด้วยนะ พอเล่นโหมดเนื้อเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ย มีเรื่องของเงินเดือน มีเรื่องของสัญญา มีเรื่องของการแพ็กทีม ไปยืมคนอื่นมาสู้ด้วยกับเรานะครับ มีอย่างนี้ด้วย เราก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขาในเกมนะครับ ก็มีระบบอย่างเงี้ยนะครับ ก็สนุกนะมันจะมีแบบสู้เป็นคู่นะ แล้วก็มีการแบบไปขัดขวางกรรมการด้วยนะ ไม่ให้กรรมการนับเพื่อนเราโดนล็อกอะไรเงี้ย ทำได้นะครับ สนุก สนุกมาก โอเคครับ ผมมารีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับ มีอะไรที่ผมอธิบายผิดไปขอโทษจริงๆนะครับ ก็ผมพยายามอธิบายให้เข้าใจที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะเล่นเกมอะไรต่อ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน